จะไปถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟ้าฟ้า ไปค้นคว้าเอามาในใจฝันจะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ มันไม่เป็นใหญ่เกินใจ ก็คงยังฉันใจฝันของฉันกลายเป็นจริงให้ได้ไม่ท้อ บอกเลย ว่าสักวัน ฉันต้องเป็นวันราชา
ความห่วงใย ที่เรามอบให้กัน ก็พลัง ปาฏิหาริย์ในหัวใจ
ความรักเป็นเพียงสิ่งเดียวที่ทำให้โลกเคลื่อนไหว พลังแห่งรักจะพา เราไป แค่เพียงความห่วงใย ที่เรามอบให้กัน ก็พลัง ปาฏิหาริย์ในหัวใจ ความรักเป็นเพียงสิ่งเดียวที่ทำให้โลกเคลื่อนไหว พลังแห่งรักจะพาเราไป สู่วันที่สวยงาม
สำหรับซีซั่น7นะคะก็ เราจะรับตั้งแต่น้องๆที่อายุ 15 นะคะถึง 25 ปีนะคะแล้วก็เราจะคัดเข้าบ้านทั้งหมด
ถึง
100 คนเนี่ยแหละความแปลกใหม่ที่เราไม่เคยทำมาก่อนเนี่ยนะคะแล้วก็
ใช่ครับผม
คิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่สนุกแล้วก็เป็นโปรเจกต์ใหม่ที่เขาเรียกว่า เราจะได้เห็นความสามารถของเด็กๆหลายๆคนใน100 คนนะคะเห็นทุกคนเลยแล้วก็ คิดว่า พอคัด 12 คนเข้าบ้านเนี่ยอาจจะมีหลงเหลือที่แบบได้ไปทำอย่างอื่นด้วยนะ ในความรู้สึกนะน่าจะเป็นแบบนั้น ได้เห็นได้ข่าวมา
ว่า
ว่า มีน้องที่ น่าสนใจน่าสนใจอายุ 15 สูงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ที่จริงเด็กอายุ 15 นี่ปัจจุบันนี้ความสามารถพิเศษเยอะ ร้องเพลงได้เต้นได้ทำได้ทุกอย่างนะคะ
สูงยาวเขาดี
พี่ต้นนิดพ้นไปแล้วนะคะพ้น
ไม่
15 ไปนานยังคะ
หลายปี
หลายปีแล้ว
ครับก็เปิดโอกาสให้เด็กรุ่นใหม่ๆเข้ามา
ก็ มีอะไรก็เอามาโชว์ให้เต็มที่นะครับซีซั่นครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ 7 แล้วนะฮะก็น่าจะมีอะไรที่สนุกสนานและเข้มข้นมากกว่าเดิมนะครับยังไงก็จะอยู่ข้างนอกก็จะเป็นกำลังใจให้นะฮะแล้วจะคอยดูทุกๆวีคนะฮะแล้วก็ออกมาคงได้ร่วมงานกันครับ
ยังเหลืออีกหลายภาคนะครับก็เตรียมตัวกันไว้นะฮะอะไรมีของดีก็เก็บไว้แล้วก็มาโชว์วันจริงนะครับเดี๋ยวพวกพี่เป็นกำลังใจให้ครับ
ค่ะ
ก็ขอให้อย่างเดียวนะครับขอให้มีความกล้าที่จะเข้ามานะครับอย่างแรกเลยถ้าไม่กล้าก็จะไม่ได้นะครับอยากได้ลูกเสือก็ต้องเข้าถ้ำเสือนะครับ แล้วก็สำหรับน้องๆที่กล้าเข้ามาแล้วก็ฝ่าย2ข้อนะครับแตกออกไปอีกก็คือข้อ1กล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองนะครับ
นี่
อยากทำอะไรทำเลยอยากแต่งตัวไงแต่งมาเลยเป็นนิสัยตัวเองเต็มที่นะครับแล้วก็2คือต้องอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับเพราะจะเป็น AF เนี่ยอยากจะถูกใจกรรมการก็ต้องเป็นเด็กที่ดีเพื่อจะได้เข้ามาอยู่ในบ้านแล้วก็มีความสุข อยู่กับคุณครูปรับตัวกับเพื่อนได้ฝากไว้2ข้อครับ
ก็ฝากน้องๆทุกๆคนนะคะใครที่สนใจนะคะก็เริ่มตั้งแต่อายุ 15 ถึง 25 นะคะก็เรียกว่าจบม.ต้นแล้วก็มาสมัคร AF ได้เลยเข้าบ้านได้เลยนะคะก็มีความสามารถ มีอะไรก็ออกมาโชว์ให้เต็มที่ค่ะเป็นกำลังใจให้ค่ะ
อย่างที่บอกนะครับความพิเศษของรุ่นนี้เนี่ยรุ่น 7 ก็คือรับสมัครตั้งแต่อายุ 15 ปีถึง 25 ปีนะฮะใครที่น้องๆคนไหนที่อายุ 15 เนี่ยขอบอกเลยว่าตอนออฟอายุ 15 เนี่ยกำลังมีไฟครับ
ไฟอะไรครับ
ไฟ หมายถึงว่ากำลังมีความฝันนะครับก็ขอให้น้องทุกคนที่มีความฝันอยู่นะครับในวัยที่อยู่ในระหว่างเนี่ยครับก็ขอให้มาสมัครกันเยอะๆตอนนี้สมัครภาคใต้ไปแล้วก็ยังเหลืออีก3ภาคนะครับสำหรับใครที่ไปภาคใต้มาแล้วเนี่ยก็ยังมาภาคที่เหลือได้อยู่ครับขอให้เข้ามาสมัครกันเยอะๆนะครับตามฝันของเราครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ความห่วงใย ที่เรามอบให้กัน ก็พลัง ปาฏิหาริย์ในหัวใจ
ความรักเป็นเพียงสิ่งเดียวที่ทำให้โลกเคลื่อนไหว